คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง และความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนั่นเองนะครับทุกคน วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับ มาอยู่กับเกม อาแปะนะครับหรือว่า Caishen Wins นั่นเองนะครับทุกคนนะฮะ ก็ ไม่พูดเยอะนะคนเป็นเกมที่เล่นบ่อยอยู่แล้วนะครับผมก็มาอยู่ในช่วงของ bonus time เหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่า bonus time ของ รอบนี้จะมี ของรอบเที่ยงนะของหลังจากเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า มีเกมอาแปะของเราไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับเป็น bonus time ของรอบบ่ายโมงครึ่งนะครับผมบ่ายสองครึ่งนะครับผม มาดูกันครับทุกคนว่ามีโบนัสมีอาแปะเราไหม PG ของเรามีจ็อก มาจองหนึ่ง ลักกี้เนโกะแล้วก็สาวถ้ำ โอ้โหไม่มีครับทุกคนอ่ะก็ไม่เป็นไรทุกคนไม่มีก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าอยากจัด นะ มาลองดูนะครับผมเป็นช่วงของ bonus time แต่ว่าอัพแปะเราไม่มีก็อ่ะไม่เป็นไรมาลองดูนะครับทุกคนว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับผมอ่ะ ก่อนเข้าไปเริ่มเกมนะครับผมก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ go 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 โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับผมก็ผ่านทุนมาที่ 1,000 นะ 1,001 1,017 บาทนะครับทุกคน ก็อยู่ในช่วงของ bonus time นะรอบเย็นนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็จัดไปแล้วนะครับผมกับ800แล้วก็ได้มาประมาณ 2,900 กำไรอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาท ใช่ไหม2,000 ไงครับกำไรอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับผมก็ถือว่า ได้แล้วนะครับแต่ ก่อนเตะบอลไงทุกคนเดี๋ยวไปเตะบอลไงเอ้ยขอจัดอีกสักนิดสักหน่อยได้ไหม นะทุกคน ผมพาไปที่ 1,000 นะแล้วผมจะซื้อทีเดียวคือจบเลยครับ นะครับ แบบที่ ซื้อทีเดียวคือจบนะครับทุกคนนี่ ไปครับไปครับทุกคน ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผมคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาครับทุกคน มาครับ จัดไปก่อนครับรอบแรก ฮะยังรอดนะครับทุกคน จัดไปอีกสิครับ เอาเท่าไหร่ดีทุกคน จ้ะอ่ะ14แล้วกันนะครับ อ่ะมาครับด้านบนกันต่อเลยครับทุกคนทีนี้ เฮ้ยยังรอดนะครับทุกคน ไปครับ12โอ้ยยังรอดอยู่จัดไปสิครับ โอเคครับทุกคนผมขอ14คูณ14แล้วกันนะผมไม่ไปต่อนะครับเดี๋ยวมันจะตกหลุมดำเอาเดี๋ยวไปรวมกับฟุตบอล <laughs> ไม่ใช่ครับทุกคนอ่ะไปครับพูดเยอะจัง <laughs> มาลุ้นกันครับทุกคน14คูณ14นะครับกับเบ็ด20 บาทจะรอดหรือจะร่วงก่อนไปเตะบอลนะครับมาลุ้นกัน ผมเล่นตั้งไว้นะครับผมแต่ไม่ได้ลงเลยนะครับ ก็อาจจะลงอีกพรุ่งนี้หรือไม่ก็คืนนี้นะครับผมหากว่าตัดต่อทันก็ตัด แต่งคลิปไปเสร็จเรียบร้อยก็อาจจะลงเลย แต่มาลุ้นกันก่อนครับทุกคน 1,000 นะเมื่อกี้ เฮ้ยอย่างเงี้ยเงียบเนี่ยเงียบอ่ะไม่เอานะ สี่รอบสุดท้ายครับทุกคน โอ้ยชิงครับชิงครับเป็นประทัดไหมประทัดไอ้ยะ ประทัดแล้วเฮ้ยมีเฮ โอ้โหเปลี่ยนอะไรตอนนี้3 รอบ 2 รอบสุดท้ายทุกคน จ้า โอ้โห โอ้โหจบไปครับทุกคน โอ้โหมันแข็งไปทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนี่ไม่ไหว ไม่ไหวนะครับแบบนี้ไม่ไหว อ่ะไปต่ออีกเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอพุ่มเบ็ดไปเลย10แล้วกันนะ โอ้ยยา ไม่เข้าอ่ะ ไปกันครับ เฮ้ยยังไม่มาครับทุกคน เอมาครับว่าไงครับมีอะไรไหมไม่มีครับทุกคน ดูทรงแล้วจะหมดตัวครับ ดูทรงแล้วจะหมดตัว โอ้โห จบเลย10 บาทไป โดนแล้วครับทุกคน3 บาทสุดท้าย โอ้ยยังอีกโอ้ยสลับกันทำไมเนี่ย อ่ะก็ <laughs> จะบอกว่า จบนะ ไม่เหลืออะไรแล้วครับทุกคน เอ้ยอุตส่าห์ได้เมื่อกี้กำไรมาแล้วนะครับผมโอ้ยมาตายกันรอบนี้ ก่อนหน้านี้ก็ได้กำไรไปแล้วนะก็เอาทุนมา1,000ถอนไปแล้วถอนไปแล้วนะครับก็ประมาณ1,000ก็อยากเล่นอีกสักนิดนึงเป็นไงแล้วครับผมอยากเล่นอีก นี่ขนาด14 คูณ 4นะ แล้วก็อย่างที่บอกครับทุกคนว่า ของแบบนี้มันมีได้มีเสียครับทุกคนไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมมัน เราได้แล้วเราควรจะหยุดนะครับผมไม่แนะนำเป็นอย่างนี้นะ โอ้ยเจ็บโอ้ยปวดร้าวโอ้ยโอ้ย เสียดายไม่เป็นไรครับทุกคนอ่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมหากว่าชอบคลิปนี้นะครับผมว่าสมน้ำหน้าผมก็แล้วแต่นะ <laughs> เขาก็สมน้ำหน้าผมอ่ะสมน้ำหน้าผมนะก็ช่วยกันกด subscribe นะผม กดกระดิ่งกดไลค์นะครับผม เป็นการค่าเสียน้ำหน้าอะไรกันค่าสมน้ำหน้าอะไรกันนะครับผมนะเพราะคนละ1ซับ1ไลค์นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็เซ็งๆหน่อยนะครับผม ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ เซ็งเป็ด เซ็งไก่เลยโอ้โห บาย